ครับผมสวัสดีครับครับผมผมเป็นอ่าเจ้าที่ธุรการมูลที่บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะครับ ที่นี่อ่ามูลที่บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการในความอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับผมที่นี่เราก็จะดูแลน้องหมาน้องแมวพิการครับ ที่แบบอยู่ข้างถนนหรือเป็นสุนัขจรจัดหรือมีผู้พบเห็น แล้วก็นำมาติดต่อไว้กับเราที่นี่นะครับอ่าด้านในก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ มีเป็นโซนบ้านน้องแมว ซึ่งสามารถเข้าไปนั่งเล่นได้ แล้วก็มีเป็นโซนน้องหมาพิการนะครับผมเราก็จะให้อยู่กันเป็นล็อกๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะมีคุณหมอดูแลประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับผมน้องหมาที่นี่ส่วนใหญ่จะพิการช่วงขาหลังครับผมเนื่องจากอุบัติเหตุ การถูกรถชนหรือการตีถูกทุบอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนมากน้องจะพิการขาหลังทั้งหมดเลยครับผมทุกตัวส่วนน้องแมวก็จะมีพิการบ้างแล้วก็น้องแมวจะป่วย น้องแมวจะป่วยเป็นโรคไตโรคตับครับผมแล้วสัตว์ที่นี่อ่าที่มีอยู่ก็คือเนื่องจากท่านประธานมูลที่เมื่อก่อนท่านอ่าผ่านพบเจอตามถนนท่านเป็นอาจารย์สอนเด็กอ่าท่านก็เห็นว่าแล้วก็สงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยง จากเริ่มต้นเป็นสิบตัวเป็นยี่สิบตัว แล้วก็เพิ่มมาจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็ท่านหลวงตาก็มาเห็นว่าเออมีคนเลี้ยงดูแลสัตว์พิการ
อืม
ซึ่งหลวงตาก็เลยส่งคนมาดู
อะไรอะไรอะไรอะอยู่ทำไมอยู่ทำไม
แล้วก็หลวงตาท่านก็เลย
อะไรล่ะ
เขาลุกไม่ได้เลยครับ
ไม่เอา
อ่าส่งเงินบริจาคให้ครับผมเดือนละหนึ่งแสนบาท
ไม่ได้ค่ะ วันนี้เอาแค่ทั้งตัวเลยเป็นทั้งตัวเลย
อืม
เป็นค่าใช้จ่าย
ส่วนใหญ่จะครึ่งตัวที่เขานั่งได้อันนี้เขาทั้งตัว
อ่าจนส่งให้จนถึงหลวงตาท่านละสังขารครับผม โครงการทุกอย่างที่หลวงตาทำไว้ก็ถูกยกเลิกไปครับ ตอนนี้มูลที่ก็อยู่ได้ด้วยการขายสินค้าครับผมเป็นเสื้อสกรีนลายน้องหมาเป็นกระเป๋าผ้าครับผมและการรับบริจาคทางช่องทางโอนเงิน
อืม
หรือว่าเป็นการรับบริจาคจากเอ่อที่ไปออกบูธครับผมตามงานเกษตรแฟร์ครับ
อืม
ส่วนมากของรับบริจาคจะเป็นอาหารครับผมเราจะรับบริจาคอาหารสัตว์น้องหมาน้องแมวไม่จำกัดยี่ห้อครับผม แล้วแต่ผู้ร่วมบริจาคแล้วก็จะเป็นของใช้ครับผมยากันเบื้องต้นหลักๆเราใช้ยากันยุงแบบจุดครับผมน้ำยาล้างพื้นถูพื้นครับผมผงซักฟอกเราก็ใช้ครับผมเราจะใช้ซักผ้าที่อาบน้องหมา ที่นี่เราจะอาบน้องหมาอ่าเดือนละสองครั้งครับผม
อืม
ทำความสะอาดเช้าเย็นครับ
อ่า
ขอขอบคุณน้องเฟม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับผมที่ทำบุญวันเกิดครบรอบ สิบแปด ปีในปีนี้นะครับ ทางมูลที่บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการก็ขอให้น้องเฟมเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จและมีสุขภาพที่ดีนะครับผมและบูบี้นะครับผมแฟนคลับของน้องเฟม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญกับมูลที่บ้านสงเคราะห์ในสัตว์พิการในวันนี้ครับ ขอขอบคุณครับ
แต่เลี้ยงหมานะเลี้ยงเบบี้
ใช่ค่ะ